สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าสาวไปลองชุดแต่งงานมีแต่คนบอกชุดไม่สวยอ้วนตันใส่แล้วหมองพอถึงวันจริงคนทั้งงานแห่พูดเป็นเสียงเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังได้มีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์แชร์คลิปพร้อมเผยว่าถ้าคิดว่าไม่สวยให้ลองแต่งหน้าดูก่อนพร้อมกับยังได้ระบุข้อความในภาพไว้อีกว่าลองชุดแต่งงานวันแรกมีแต่คนบอกว่าไม่สวยอ้วนตันใส่แล้วหมองแต่พอถึงวันจริงที่ได้แต่งชุดแต่งงานออกมาแล้วเธอดูสวยมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ